แคนาเดียนเว้ย กูเป็นแคนาเดียน
เอื้อ
เขาเป็นแคนาเดียน
มายา
เขาเป็นแคนาเดียน
อ๋อโอเค พายพาย
อืม
พายพาย มีสงสัยใครเปล่า
อืม ไม่มีไม่อะไรทำอะไร ลวงเขามาฆ่าเหรอ
ทำ ทำ quest อะดิ
อืมเขาไปละเขาเป็นแคนาเดียนแค่นี้แหละ
แล้วต้องมาปั๊มก่อน
<coughs> เอ๊ะ
เฮ้ย
เอา
เต้เต้อย่าบอกความลับเรานะ
ไม่บอกไม่บอก
ความลับที่พายไปแคนาเดียนเหรอ
ไม่ใช่มายา <laughs> ว่าไงโดโด
นี่เรียบร้อย
<coughs>
อ้าว
อ้าว อ้าว
ตายเยอะจัง
โอ้โห
อาเต้
ไอ้เหี้ย
อะไรไหม ไอบอกพายเป็นแคนาเดียน
เออใช่พายบอกพายเป็นแคนาเดียน
ใช่เมื่อกี้เจอไมค์กับพายตรงบ่อน้ำแล้วเราก็เดินมาธนาคาร แป๊บเดียว ก็ report
นั่นน่ะสิ ตาไม่พูดอะไรเลยเหรอ
เอาเลย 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 เอาเลย
<laughs>
เอาเลย
ทำไมไม่เจอใครเลยอยู่ดีก็ตาย
ทุกคนเดินมาหาตาหมดไง มันกินได้แค่ศพเดียวเหรอ
กินได้ศพเดียวกินได้ศพเดียว
โอ้โหไม่มันเลย
มันก็โกงเกินนะกินหลายศพนะ
<laughs>
<laughs> แต่มือไวมาก
ก็ว่าแล้วว่าทำไมพาย
ชนะง่าย
มือไว
แม่ง
หิวเก
มาก
พายิแม่งไม่ยอม
น
ๆมือไวมากจริง
อ๋อนายอำเภอเอ้ย
เฮ้ย
ทำไมตายเร็วจัง
ตอนแรกคิดว่าตายคนแรกนะ พอตายเสร็จปุ๊บอ้าว ตุ๊กตายนี่หว่า
ไปก่อนเลยจ้าเต็ม
เรียบร้อยเลย
แต่เราต้องปรับ
ท้อง
cooldown เพิ่มแล้วอะ
เออ
รู้สึก
ไอ้เนี่ย
อิ่มแปร่ไหมล่ะ
ตอนแรกนึกว่าไอ้นี่นะอะไรวะ นายอำเภอแต่เห็นนายเป็นนายอำเภอนี่หว่า
ตลก
มืออย่างไวอ่ะ
กะแล้วว่าทำไมพายมันไม่ report วะ
<laughs> กะอยู่ เอ๊ะจะ report ดีไหมไม่คือตอนแรกคิดอยู่ว่า
แล้วคือขำเลยอ่ะ
ถ้า report แล้วสมมุติว่าตาลน่ะเป็นโดโด้แล้วทำมันเป็นเนียนอยู่กับศพอ่ะเดี๋ยวมันจะเคลื่อน
อิ่มไหมล่ะ
ก็เลยแบบ อ่ะกูรอให้ cooldown หมดก็ได้วะ <laughs> เดี๋ยวจะได้ชัวร์ <laughs> แล้วก็รู้เรื่อง
อ้าวเหรอคือพายไปเจอเหรอ
เจอศพคาคาคาเลย
ใช่พายขำเลยอะ
หัวเราะอยู่
มีหัวเราะรอว่ะ
หัวเราะแบบ <laughs> เอาวะ เอาวะ โคตรเอาวะ
อีแชมป์เดินลงไปข้างล่าง
พาย
หืม
ถามอะไรอย่างดิ
ว่า
ทำไมมันถึงมีห่านเฉยๆด้วยวะ
ก็อาจจะมีนะ
ทำไมพายถึงเอาห่านเฉยๆเข้ามาด้วยล่ะ
เต้เต้ไม่ครับ
เอา ไปหรือเปล่า
ไม่ใช่
อะไร
ถึงผมจะสีแดงชื่อสีแดงแต่ผมก็ไม่ได้มีอาวุธ
มานี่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 
รุนแรง
อ๋อ
จะฆ่าเขาเหรอจะ double kill เหรอ ทำอะไรอ่ะ
เขาเป็นแคนาเดียน
อ๋อ
ขัดเร็วไปไหมขัดเร็วไปแล้ว
คนเดียวนะ บอกไมค์คนเดียวนะ นะแชมป์นะ ไมค์กูเป็นแคนาเดียน
หยอดเงิน
เดี๋ยวพายบอกมาแชมป์มาคือมาทำไม
เฮ้ย
อ้าว
อ่ะ
ตกใจ
มากันเยอะเลย
ไมค์เมื่อกี้ไมค์มาตรงนี้เหรอ
ปะปะปะ ฮะ ใช่เขาไปตัดลายนิ้วมือ
อืมโอเคโอเค
พายเรียกเราทำไมวะ
เปล่ากูไม่ได้เรียกมึง
ปะปะปะ
ตอนนั้นบอกว่าแชมป์ บอกว่าแชมป์มาแชมป์มาไม่เหรอเมื่อกี้ หรือว่าให้เรียกมาให้เรียกให้มาแบบว่าเออมามา
มาฆ่าเราเลยแชมป์
Yellow
อุ้ยเล่นด้วย
เตา
อะไร
อังโล
อ๋อได้ยินว่าเต่าก็เลยงง อ่ะ
อ่านอยู่ท้ายมือ
เอาเฮ้ย อะไรอ่ะ
ขอระบุชื่อสถานที่ครับ
ล่างสุดเลยอ่ะ ใกล้ๆไอ้บ้านเล็กอ่ะ
ใกล้ๆมาเลยอ๋อแถวกระท่อมมานะ อ่าฮะ <laughs> ถามแกแหละไม่รู้
ใครมีเบาะแสอะไรไหม
ไม่มีเบาะแสเลยเลย
คือหนึ่งคือมันไม่รู้ว่านานหรือยัง มันไม่รู้ว่านานหรือยัง แต่ว่าพายไมค์แชมป์อยู่ซ้ายบน
แต่เมื่อกี้เห็นดีนอยู่แถวนั้นแวบๆป่ะ
แต่ต้น
เมื่อกี้เพิ่งสวนแชมป์
เอาว่ะแชมป์ใส่ชื่อเราแล้ว
แชมป์อยู่ทุกคนเลยวะ
แต่ต้นเกมแชมป์กับไม้เดินมาจากข้างตรงนั้นแหละ
ล่างขวาใช่
Yeah
ก็คือ
ใช่
ขึ้นมาแล้วมาเจอ
ก่อนประตูปิดเลยอยู่ตรงนั้นก่อนประตูปิด
พอขึ้นมาปุ๊บประตูปิดปั๊บเลย
ใช่
เออ
ไอ้ quest ประตูปิดมันต้องขวาใช่ป่ะ
quest อยู่ warehouse อ่ะ
ใช่
ใช่อยู่กับน้องโตอ่ะ เอาโหวตเลยละกัน
ไม่มีเบาะแสก็ใส่แชมป์ไปเลยละกัน
เฮ้ย
เดี๋ยว
อ้าวมี
เดี๋ยวดิ
จริงว่ะเฮ้ยมีจริงว่ะ
เอาไปคนละหนึ่ง
มันกระจายมันกระจายเลยกระจาย
คนละหนึ่ง
อย่าให้รู้นะตาล เงียบๆอย่างเงี้ย
อะไร
เฮ้ยหัวเราะว่ะเฮ้ยตาลอมยิ้ม
เฮ้ยเฮ้ยไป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 
ว่า
เปล่าไม่มีอะไรเรียกเลย
ไปละ เฮ้ย แหม
ไปไหนกันหมดวะเนี่ย แปลกๆละ
แปลกๆนะ แปลกๆนะ
ว่าไงดีนว่าไงดีน
ยังไงดียังไง
แปลกๆนะดีน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีนหายวะ
เสียงมันขาดกระตุกเฉยเลย
ไม่ได้ขำใช่ไหมอันเนี้ย
คืองี้ กูพูดในมุมของกูก่อนกูพูดในมุมของกูก่อนนะ
เออ
คือ กูอยู่กับดีนอยู่กับตาล
อ่า
แล้วก็เดินไปด้วยกันสามคน พอกำลังจะเดินอยู่ตรงศาลอะพอกำลังจะเดินออกปุ๊บ ก็กดเกิดขึ้นเกิดการ report กูอะยังไม่ได้กดปุ่ม report เลยซึ่งกูกลายเป็นคน report เฉยเลย
อย่าเพิ่งโหวตอย่าเพิ่งโหวต เราไปเจอกันที่น้ำพุ
กูโหวตแล้วไอ้เหี้ยกูว่า
อืม
น่าสนใจนะ
เดี๋ยวพิสูจน์ให้
น่าสนใจนะ
น้ำพุนะดีน
ได้เจอกัน
มันไม่ใช่ว่ะมันไม่ใช่ว่ะ
วัด cooldown กันไหมเนี่ย
มีเวลาก่อนที่ cooldown จะมา เช็ดบอลก่อน โอเค ไปเฉย กระท่อม เฮ้ยไม่ใช่กูจะดับไฟ ไอ้แซด
แอมเบอร์
เรียบร้อย
เฮ้ย
ดูกูสา
เก็บหม
ดุกสามศพอ่ะ
เลย
อ้าว
ดุกสามศพ
แล้วแชมป์ไม่ใช่เหรอแล้วเต้ตายได้ไงอ่ะ
ตายเพราะดุก
อ๋อคือดุ๊กตายสองคนเลยโอเค
ไอ้เชี่ย
ฆ่าสามคนเลย
เฮ้ยเชี่ยทำไมดุกแม่นน่ะ
ด้วยใช่ไหม
กูสาห์สร้างคอนเทนต์
พูดไม่ทันจบประโยคเลยอะ
กูสาห์สร้างคอนเทนต์ไม่เล่าคอนเทนต์ให้ฟังเลยดู
เออ
มันตายยังไง
เอาก็
เรื่องมันเป็นยังไงเนี่ย
เมื่อกี้ไปเล่าให้ไม้ฟัง
แต่ว่า
กูเจอเต้อยู่ตรงนั้นใช่ป่ะเห็นดีนอยู่ทางนู้นแหละ แล้วพวกกูบอกว่าเต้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 มานี่
มีปืน
บอกว่ามีปืนมีปืนเต้ก็ฮะ กูบอกมีปืนมีปืนเต้ก็ฮะอ่าฮะอีกูซับเลย
กูไม่ได้ยินไง แล้วถูกตัวด้วย
ดุ๊กก็มาถามแชมป์ว่าแชมป์สงสัยใคร
ดินอยู่ดินอยู่
เต้ได้ กูนึกว่าเต้เป็น mimic
อืม
อ้าว
โดนไม้ซื้อ
โดนกูซื้อดิ
ไม้บอกไม้ชื่อแดงแต่ไม้ไม่มีปืนนี้
ขึ้นว่าฆ่าไม่ได้นะ
ดุ๊กถาม
เรา
ของแชมป์ก็
เราส่วนเราเนะเราบอกแค่ไมค์กับไมค์ว่าเราเป็นแคนาเดียน แล้วก็ไม่มีใครมาฆ่าเราเลย
ทำไม
คือเรากูเดินแบบไม่ทำ quest อะเดินแบบเหมือนหาคนอย่างเดียวเดินกับดีนอะกูเดาว่าดีนน่าจะใช่ <laughs> แล้วตาลโดนเฉยแล้วไอ้คือ ทำไมมัน
มันก็ต้องใช่แหละ
เป็นกูอะ
ก็ต้องมึงเป็น mimic อะ
พูดไม่ทันจบประโยคเลยนะ
ถามแชมป์ว่าแชมป์สงสัยใคร แชมป์บอกแชมป์สงสัยตัวเองกูก็ซัดเลย
เอาอีกดอกหนึ่ง
โดน
Triple kill